สวัสดีค่ะ Su Chano ค่ะ วันนี้กลับมาต่อกันตอนที่ สอง ของ Australian Money หรือว่าเงินออสเตรเลียนั่นเองค่ะ คลิปที่แล้วเราพูดกันคร่าวๆถึงสกุลเงินของออสเตรเลียว่าเขาเรียกกันว่ายังไงบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ตามลิงก์ข้างบนเนี่ยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเงินเหรียญที่ออสเตรเลียนะคะ คือเงินออสเตรเลียเนี่ยก็จะแบ่งเป็นธนบัตรแล้วก็เหรียญ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของเหรียญที่ออสเตรเลียค่ะ เงินเหรียญของที่นี่ค่ะ เขาก็จะแบ่งตามมูลค่าของเหรียญก็คือจะมีเหรียญห้าเซนต์ เหรียญสิบเซนต์ ยี่สิบเซนต์ แล้วก็ห้าสิบเซนต์ นอกจากนี้ก็จะมีเหรียญที่เป็นดอลลาร์ก็คือหนึ่งดอลลาร์ แล้วก็สองดอลลาร์ นี่คือเหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้ว เงินเหรียญค่ะทางภาษาอังกฤษทั่วๆไปเราก็จะเรียกกันว่า coin คือเราก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่า coin เนี่ยแปลว่าเงินเหรียญ coin แปลว่าเงินเหรียญ ก็บางครั้งค่ะเขาก็จะใช้คำว่า change
Please take your change.
คือ change ที่แปลว่าเงินทอนนี่แหละคำเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น do you have change ก็คือหมายความว่ามีเงินเหรียญบ้างไหมหรือว่ามีเงินย่อยบ้างไหม แต่มีวันหนึ่งค่ะ ไปซื้อกาแฟกับเพื่อน แล้วเพื่อนเขาบอกว่า let me fix this I want to get rid of shrapnel in my pocket เราก็เฮ้ย อะไรอะ shrapnel วันนั้นค่ะเป็นวันแรกที่ได้ยินคำว่า shrapnel แล้วเพื่อนบอกว่าคำคำนี้ shrapnel เนี่ยเป็นอีกคำหนึ่งที่ชาวออสเตรเลียใช้เรียกเงินเหรียญของเขา ถ้าแปลกันตรงๆ หรือว่าดูตาม dictionary เนี่ยเราจะรู้ว่า shrapnel เนี่ยแปลว่าเศษกระสุน เศษลูกปืนที่ที่เขาโยนระเบิด หรือว่ายิงกระสุนแล้วมันจะมีเศษกระจุยกระจายออกมาเหมือนเป็นเศษเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยที่เขาใช้คำว่า shrapnel กันเพราะว่าเวลาที่ชาวออสเตรเลียเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะมีเหรียญเยอะ เรื่องเล่าก็คือว่าเขาจะเอาเงินเหรียญเนี่ยใส่ในกระเป๋ากางเกง แล้วพอเดินไปเดินมามันหนักหรือมันเหวี่ยงอะไรก็ไม่รู้แล้วกระเป๋ากางเกงมันขาด เขาก็เลยพูดกันตลกตลกว่าเงินเหรียญเนี่ยแหลมเหมือนกระสุนเลยเจาะทะลุกางเกงฉันขาดเป็นรู เขาก็เลยใช้คำว่า shrapnel จนเป็นเรื่องปกติ คือพูดกันมาเรื่อยๆ จนเป็นภาษาท้องถิ่นที่พอพูดถึงคำว่า shrapnel เนี่ยจะหมายถึงเงินเหรียญ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะหมายถึงเฉพาะเหรียญเล็ก คือจะเป็นเหรียญห้าเซนต์เหรียญเล็กๆ แต่ปัจจุบันนี้โดยรวมเขาจะหมายถึงเงินเหรียญทั่วๆไปจะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ก็คือ shrapnel ทั้งนั้นเลย อันนี้ค่ะเป็นอีกคำหนึ่งที่ออสเตรเลียที่เขาจะใช้พูดกันคือคำว่าเหรียญที่ออสเตรเลียเนี่ยสามารถใช้ coin ก็ได้ใช้ change ก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นในกลุ่มเพื่อนสนิทกัน ในกลุ่มครอบครัวมีงานปาร์ตี้อะไรเงี้ย shrapnel ถือว่าเป็นคำท้องถิ่น ถือว่าเป็นคำแสลงก็ได้ เพราะว่าไม่ค่อยใช้กัน แต่ว่าถ้าชาวออสเตรเลียพูดเขาจะเข้าใจกันว่าหมายถึงเงินเหรียญ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าธนบัตรแต่ละใบของชาวออสเตรเลียเขาเรียกว่าอย่างไร ไม่ใช่ธนบัตรทั้งหมดแต่แยกเป็นแต่ละใบแต่ละใบเรียกว่าอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงก็กด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็มาติดตามกันต่อในคลิปหน้าเรื่องของ Australian Money ค่ะ
Please take your change. Notes are dispensed below the scanner.
Shrapnel.